สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก โรม อนุสรณ์ ด่ายับ ตำรวจมัวเมากับการได้ใช้อำนาจ ทั้งที่ครอบครัวก็โดนไม่ต่างกัน นายรังสิมันต์ โรม สส.บัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก โดยระบุว่า ฝากถึงเจ้าหน้าที่อีกครั้ง ท่านกำลังช่วยรัฐบาลชุดนี้ให้เหยียบหัวประชาชนอยู่ต่อไป เมื่อวานนี้ก่อนหน้าที่จะมีการชุมนุม #ม็อบ18 กรกฎาคม ผมได้โพสต์ฝากถึงเจ้าหน้าที่รัฐคอยบังคับใช้อำนาจให้กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาอยู่ ว่าให้ลองคิดดูให้ดีว่าที่ท่านมาสลายการชุมนุมไล่ล่าจับคนที่ต่อต้านไปขังคุกแต่ละครั้งนั้นมันช่วยนำพาประเทศและประชาชนไปสู่ทางออกหรือความล่มจมกันแน่ ได้ฝากให้พวกท่านลองใช้วิจารณญาณใช้สามัญสำนึกของตัวเองดูบ้างแทนที่จะรับคำสั่งอย่างไม่ลืมหูลืมตาและมองให้เห็นบ้างว่าคนที่เขาออกมาชุมนุมประท้วงนั้นเขาเพียงแค่ต้องการปกป้องสิทธิในการมีชีวิตที่ดีของพวกเขาเองและคนอื่นๆรวมถึงพวกท่านเจ้าหน้าที่ด้วยซึ่งรัฐบาลชุดนี้ไม่เคยให้ได้แต่สุดท้ายคำขอของผมก็ไม่ถูกนำพาในวันนี้พวกท่านก็ยังทำตัวเหมือนเดิมยังมัวเมากับการได้ใช้อำนาจผ่านรถฉีดน้ำกระสุนยางและแก๊สน้ำตาจนมองไม่เห็นหยดน้ำตาจริงๆของประชาชนที่ทนไม่ไหวแล้วจนต้องออกมาประท้วงในครั้งนี้ พวกท่านรู้ตัวบ้างหรือเปล่าว่ากำลังช่วยให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยังคงดำรงอยู่และเมื่อยังอยู่ก็จะยังคงบ่อนทำลายประเทศและกระทำย่ำยีต่อประชาชนต่อไปด้วยการบริหารจัดการที่ไร้ความรับผิดชอบเอื้อประโยชน์คนข้างบนและกดขี่คนข้างล่างปิดบังและโกหกประชาชนแม้กระทั่งในเรื่องที่สำคัญต่อชีวิตพวกเขามากที่สุดจนต้องฉิบหายวายวอดไปในวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้ แม้กระทั่งกับเจ้าหน้าที่รัฐด้วยกันเองอย่างกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เมื่อไม่กี่วันก่อนก็มีข่าวนายตำรวจท่านหนึ่งติดโควิด -19 เสียชีวิตแม้ได้รับวัคซีนซิโนแวค2เข็มแล้วบางทีหากเขาได้วัคซีนคุณภาพดีกว่านี้เขาอาจรอดก็ได้ผมก็อยากถามถึงตำรวจที่สลายการชุมนุมในวันนี้นะว่าขณะที่ท่านกำลังปกป้องรัฐบาลชุดนี้อยู่ท่านได้คิดถึงหัวอกครอบครัวเพื่อนร่วมอาชีพของท่านที่จากไปบ้างหรือไม่อย่าคิดว่าแค่ทำตามคำสั่งแล้วเรื่องมันจะพ้นตัวพวกท่านไปเพราะทุกๆการกระทำของพวกท่านมันล้วนส่งผลสืบเนื่องให้อีกหลายแสนหลายล้านคนในประเทศนี้ต้องทนทุกข์อยู่ต่อไป หากพวกท่านยังยืนยันที่จะรับใช้รัฐบาลนี้ ก็โปรดรู้ไว้ด้วยว่าพวกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเหยียบหัวประชาชนคนไทยด้วยกันเอง #ม็อบ18 กรกฎาคม สิ่งที่ควรหามาฉีดให้ประชาชนคือวัคซีนไม่ใช่แก๊สน้ำตา และที่พรรคเพื่อไทย นายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีการใช้ความรุนแรงในการควบคุมและสลายการชุมนุมของประชาชนว่า แทนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะยืนข้างอำนาจรัฐที่ล้มเหลว ควรยืนข้างความถูกต้อง รับฟังประชาชน แทนที่จะมีทัศนคติอันเป็นลบต่อผู้ชุมนุม ควรเห็นใจและเปิดใจรับฟัง ในขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 วิกฤตหนักรอบด้าน แต่ประชาชนกลับเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ฝ่าโควิดไปชุมนุมขับไล่รัฐบาลที่ล้มเหลว เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพของประชาชนที่รัฐธรรมนูญได้รับรองไว้ เพราะประชาชนไม่แน่ใจว่าระหว่างโควิด-19 กับรัฐบาลที่ล้มเหลวไร้ประสิทธิภาพ แต่พยายามสืบทอดอำนาจทุกวิถีทางเพื่อรักษาอำนาจของตัวเองไว้ให้นานที่สุดอะไรน่ากลัวกว่ากัน การใช้ความรุนแรงปราบปรามประชาชน การไม่ปฏิบัติตามลำดับขั้นตอนของการควบคุมฝูงชนตามหลักสากล นอกจากจะทำลายภาพลักษณ์ของประเทศ ตัวผู้ปฏิบัติงานก็มีโอกาสถูกฟ้องร้องดำเนินคดี ประชาชนมาร้องขอวัคซีนคุณภาพ mRNA กลับได้รถฉีดน้ำแรงดันสูง แก๊สน้ำตา กระสุนยาง ลามไปถึงสื่อมวลชนที่ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงกระสุนยางก่อนการประกาศว่าจะใช้ ถ้าเหตุเพลิงไหม้ที่กิ่งแก้วมีประสิทธิภาพในการดับไฟได้สักครึ่งของการปราบปรามม็อบ คงสามารถควบคุมเพลิงได้เร็วกว่านี้ ถ้าวัคซีน mRNA มาเร็วกว่าตู้คอนเทนเนอร์ ประชาชนคงไม่วิกฤตหนัก เจ็บป่วยล้มตายเหมือนใบไม้ร่วงเช่นทุกวันนี้ ความสูญเสีย คราบน้ำตา เสียงร้องไห้ ที่ดังระงมทั้งประเทศ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง ไม่ได้ยินบ้างหรือ วิกฤตโควิด ผู้คนเดือดร้อน ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า เจ้าหน้าที่รัฐและครอบครัวก็โดนไม่ต่างกัน ไม่มีประโยชน์ที่จะยืนเพื่อรักษาอำนาจรัฐที่ล้มเหลว แต่ต้องยืนเพื่อความถูกต้อง นายอนุสรณ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ